สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง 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 สาม ถึงเก้า
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการส่องพระกับผมฤทธิ์ส่องพระครับ เราจะพาไปล้วงลึกถึงประวัติเกจิชื่อดังในประเทศไทย และวิธีการส่องพระแบบมืออาชีพครับ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับอาจารย์ฤทธิ์ลมศักดิ์ผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อทบนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์จะพูดถึงวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อทบชิ้นใดครับ
ครับก็เป็นเครื่องรางอีกชิ้นนึงนะครับที่เป็นหนึ่งในสามยอดนิยมของหลวงพ่อทบเลยครับนั่น
หนึ่งในสามเลยใช่ไหมครับ
ครับที่เป็นที่ต้องการที่สุดของลูกศิษย์ท่านนะครับก็คือสีผึ้งครับครับ
อ๋อครับ สีผึ้งคืออ่าด้านนี้ครับ
สีผึ้งนะครับหลวงพ่อทบนะครับ มีท่านสร้างไว้สองวัดนะครับที่ผมเอามาให้ดูนี้ ปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับพิธีเสาห้าอายุเก้าสิบสี่ปี
เก้าสิบสี่ปีใช่ไหมครับ
ครับที่ตลาดไปเกียรติว่าวัดชนแดนนะครับ
อืม
นะครับ ข้างในนะครับจะบรรจุตะกรุดสาริกานะครับก็จะมีนางกวักแล้วก็จะมีปลาตัวเล็กนะครับจุดสังเกตสีผึ้งที่ทันหลวงพ่อเก่าจริงให้ดูที่สีครับ นะครับจะมีสีเขียวนะครับออกเขียวเลยนะครับ แล้วให้ดมครับ กลิ่นจะหืนมากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลสีเหลืองเนี่ยแสดงว่า สีผึ้งใหม่แล้วครับไม่ทันนะครับพุทธคุณเด่นมากทั้งเมตตามหานิยมแต่ทีนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ลูกศิษย์ท่านคนนึงนะครับชอบตีไก่มากอยู่หลังวัดช้างเผือกนี่แหละครับ นะครับเอาสีผึ้งหลวงพ่อเนี่ยไปทาที่หัวไก่นะครับแล้วเอาไก่ไปชน ปรากฏว่าไก่คู่ต่อสู้เดือยยาวมากครับ แทงไม่เข้าถ้าตียังไงก็ตีไม่เข้านะครับ สีผึ้งหลวงพ่อทบเลยเป็นเรื่องที่เรียกว่าเหนียวอีกอย่างนึงก็คือมหาอุดเลยครับเหนียวมากหนังเหนียวมากไก่ไม่สามารถตีแตกได้นะครับ
อาจารย์ครับผมมีอีกชิ้นหนึ่งจะอยากจะถามอาจารย์ครับอันนี้ครับ
อ๋ออันนี้ เรียกว่าชานหมากหรือลูกอมชานหมากนั่นเองครับ
ชานหมากคือหมาก ยังไงครับอาจารย์อธิบาย
ครับคือชานหมากเนี่ยก็คือเป็นหมากที่หลวงพ่อทบท่านเคี้ยวแหละครับนะท่านเคี้ยวเคี้ยวเสร็จแล้วก็เอาเอามารวบรวมไว้นะครับแล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ถักเชือกหุ้มแจกลูกศิษย์
อืม
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนก็จะมานั่งรอเอาเลยฮะรอเอาชานหมากหลวงพ่อที่กำลังเคี้ยวเนี่ยฮะ คนจะมานั่งรอเลยพอหลวงพ่อ บ้วนแต่กระถนปั๊บจะวิ่งแย่งกันเลยครับครับ
อ๋อ
แล้วก็ประสบการณ์ดีมากนะครับป้องกันพวกลมเพลลมพัดป้องกันคุณไสยได้ดีมากแคล้วคลาดคงกระพันนะครับป้องกันสัตว์ร้ายพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอพวกสุนัขเนี่ยฮะกัดไม่เข้าแล้วครับ นะครับ ชานหมากหลวงพ่อทบเนี่ยมีหลายขนาดนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับเริ่มสร้างตั้งแต่ยุคต้นๆยุคกลางยุคปลายนะครับมีหลายยุค แต่ตอนนี้เกเยอะมากนะครับ จุดสังเกตก็คือดูเชือก และลายถักนะครับ เชือกก็คือเชือกปอแก้วลายถักหูซ้อนนะครับ เชือกจะต้องแตกใยนะครับ ของเกี้ยนนะครับ จะมีลักษณะของกระดำกระด่างนะครับ มีสีผึ้งมีน้ำมันเยิ้มอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าไม่ไม่ใช่นะครับ
อ๋อครับ
ต้องดูดีๆครับผม
สำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็คงได้ความรู้ไป ไม่มากก็น้อยนะครับ เราต้องขอขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์มากนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อทบมากมายนะครับ แล้วถ้าผู้ที่สนใจจะศึกษาหลวงพ่อทบแล้วมีข้อสงสัยมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อทบติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ หรือทางหนังสือก็ได้ครับซื้อหนังสือไปอ่านนะครับ เพราะว่าในหนังสือจะบอกหมดวิธีการดูดูยังไงเครื่องรางของหลวงพ่อทบนะครับ
ส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพระเครื่องทั่วไปนะครับต้องการที่จะซื้อ เอ่อเช่าบูชาหรือจะแบ่งปันกันก็มาได้ที่ร้านเซียนส่องพระ ดอท คอม ครับตั้งอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับก่อนถึงสุขสวัสดิ์สี่สิบสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการส่องพระก็หมดเวลาลงแล้วครับติดตามรายการส่องพระได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีครับทางช่อง ดับเบิลยู บี ที วี สำหรับวันนี้นะครับผมฤทธิ์ส่องพระกับอาจารย์ฤทธิ์หล่มศักดิ์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง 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 สาม ถึง เก้า